สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกคน พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหลั่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งฝนตกอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง แล้วก็บ่าวหลั่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งเซเว่นหรือว่าโลตัสอยู่ในประเทศไทยนะฮะทุกคน เบิ่ง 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 เบิ่งซอยบ่าวหลั่งแน่พี่น้อง เพราะบ่าวหลั่งก็บ่เคยไปถ่ายจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ถ่ายเซเว่นหรือว่าโลตัสอยู่ในประเทศไทย มื้อนี้ก็บ่าวหลั่งก็กางคันจ้องทุกคน <laughs> ภาษาทางบ้านบ่าวหลั่งฮ้องว่าคันจ้องเด้ทุกคน แต่ว่าทางไทยเพิ่นสิฮ้องว่าร่ม เพิ่นสิฮ้องว่าร่มเด้ทุกคน ร่มที่ว่า นี่ๆ แบบนี้ นี่ๆ บ่าวหลั่งก็เว้าบ่เป็น นี่ๆ แบบนี้นี่ บ่าวหลั่งกางร่มมาถ่าย แล้วก็ย่างไปเบิ่งบรรยากาศยามฝนตกพร้อมทุกคน ชีวิตหลังเลิกงานแบบนี้แหละพี่น้อง ชีวิตแรงงานลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยทุกคน ก็คือแบบสะดวกสบายนะ แบบง่าย เฮ็ดไปไสไปไส แบบว่าไปไสไปไสก็สะดวกสบาย หรือว่าดีจังซี่นะทุกคนนะ บ่ได้คือบ้านเฮาเด้พี่น้อง อยู่ไทยนี่ เบิ่งพุ้น พุ้น บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ถังขยะหรือว่าขยะนี่เพิ่นก็ถิ่มเป็นระเบียบเรียบร้อย มื้ออื่นเช้านี่ช่วงประมาณตี 5 นี่ก็เพิ่นก็มาเก็บแล้วทุกคน หรือว่าช่วงประมาณ 5 โมงจังซี่เพิ่นก็มาเก็บแล้ว 5 โมงเช้านะฮะทุกคน นี่พี่น้อง อันนี้บ่าวหลั่งสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในประเทศไทยทุกคน ว่าเป็นจังใดยามค่ำคืนของประเทศไทยช่วงฝนตกจังซี่นะ นี่ นี่ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นร้านขายของชำ ร้านขายของนะพี่น้องนะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่าวหลั่งอยู่แถวสามัคคีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แถวสามัคคีพี่น้องนี่ อ๋อ ความสวยงามและความอลังการงานสร้างพี่น้องของประเทศไทยพี่น้อง เพิ่นเปิดไฟสว่างคักอีหลีทุกคน โอ้ย เบิ่งซอยบ่าวหลั่งแน่พี่น้อง โอ้ เห็นบ่พี่น้อง สังเกตเบิ่งทางย่างนี่ ทางย่างของแบบว่าคนย่างเด้ เพิ่นนั่นปูหินอ่อนพุ้นพี่น้อง เบิ่งนี่ เพิ่นปูตั้งแต่นี่ฮอดพุ้น ยาวเลย เพิ่นปูน่ะ เพิ่นรวยอีหลีเด้ เพิ่นจึงเฮ็ดได้นะ อีหลี <laughs> บ่าวหลั่งคิดว่านะ เพิ่นรวยอีหลี เพิ่นจึงเฮ็ดได้นะ คันบ้านบ่าวหลั่งก็ โอ้ เสียดายแหละ ไปปูในเฮือนแหละ คันบ้านบ่าวหลั่งเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นรวยอีหลี เพิ่นจึงเฮ็ดได้ทุกคน ประเทศไทยคือประเทศที่เพิ่นเฮ็ดอีหลีทุกคน ป๊าบ พุ้น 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 ทุกคน อันนี้คือหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ แถวนี้ก็คือบ่าวหลั่งส่งน้ำแข็งตลอดนั่นแหละพี่น้อง บ่าวหลั่งส่งน้ำแข็งแถวนี้แหละ แถวตลาดยาโมแน่ แถวในหมู่บ้านแน่จังซี่ ก็คือแถวนี้บ่าวหลั่งส่งน้ำแข็งกับบ่าวหลั่งหลังจากเลิกงานนะพี่น้องนะ ก็มาเก็บบรรยากาศหลังเลิกงานของบ่าวหลั่งทุกคน นี่เห็นบ่พี่น้อง เซเว่น เซเว่น นี่ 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 เซเว่น โอ้ ດຽວບ່າວຫຼັ່ງຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເຊເວັ່ນ ຫຼືວ່າໂລຕັສຢູ່ໃນປະເທດໄທນະຮະພີ່ນ້ອງນະ. ໂອ້ຍ ບາງເທື່ອເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າພີ່ນ້ອງຄົນໄທເພິ່ນກໍໜ້າອາດຊິວ່າເຄີຍເຫັນແລ້ວ ຫຼືວ່າເພິ່ນເຫັນແລ້ວຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າຄົນບ້ານເຮົາເດ້ ທາງ ສປປ ລາວ ບ້ານເຮົາຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ ຢ້ານວ່າເພິ່ນຢາກເຫັນຈັ່ງຊີ້ ຢູ່ໃນປະເທດໄທເປັນຈັ່ງໃດເຊເວັ່ນ ແບບວ່າຄືບ້ານເຮົາບໍ່? ຄືທາງບ້ານບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິມີແຖວບ່ອນດຽວນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ບ່ອນອີ່ຫຍັງວະ ເພິ່ນວ່າແຖວເຊໂນ ແຖວເຊໂນທຸກຄົນ. ນີ້ໆໆ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ເຊເວັ່ນພີ່ນ້ອງ ເຊເວັ່ນ ຫຼືວ່າໂລຕັສທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເປັນຕະຫຼາດນະທຸກຄົນ ຕະຫຼາດ ທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ໂລຕັສນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ໂລຕັສ. ປາດໂທ້ ທຸກຄົນເອີຍ ຄັກບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອັນນີ້ເປັນໂລຕັສເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໂລຕັສ. ແລ້ວກໍທາງໜ້າບ່າວຫຼັ່ງນີ້ຊິເປັນເຊເວັ່ນທຸກຄົນ ເຊເວັ່ນ. ຕະຫຼາດຖືວ່າເພິ່ນກໍເລີ່ມເລີກແລ້ວເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່າຝົນຕົກແຮງເດ້ ຝົນຕົກແຮງຈັ່ງຊີ້ເພິ່ນກໍເລີກແລ້ວ ເພິ່ນເລີ່ມເມືອບ້ານແລ້ວ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍປະມານ 2 ທຸ່ມ 10 ກວ່ານາທີແລ້ວທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນະ 2 ທຸ່ມ 10 ກວ່ານາທີນະຮະທຸກຄົນ. ນີ້ໆ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ເປັນຕະຫຼາດຄັບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງ ບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິຍ່າງກາຍເຊເວັ່ນມາ ກໍຊິໄປຖ່າຍທາງພຸ້ນທຸກຄົນ. ເຊເວັ່ນ ມີເຊເວັ່ນໜຶ່ງນີ້ງາມທີ່ສຸດ ໃຫຍ່ພ້ອມ ແລ້ວກໍທີ່ຈອດລົດຫຼາຍອີກພີ່ນ້ອງ. ມີບ່ອນໜຶ່ງບ່າວຫຼັ່ງເຫັນນະ ປາດໂທ້ ບ່າວຫຼັ່ງເຫັນລະສະອອນ. ຄືບ່າວຫຼັ່ງເນາະ ມາກຸງເທບແລກໆ ບ່າວຫຼັ່ງກໍບໍ່ກ້າເຂົ້າເດ້ ໃຊ້ເງິນບໍ່ເປັນ. ບ່າວຫຼັ່ງຍອມຮັບ ບໍ່ໄດ້ມາກຸງເທບແລກໆນີ້ ມາກັບແມ່ ໃຊ້ເງິນບໍ່ເປັນ ເງິນໄທນີ້ເພິ່ນໃຊ້ຈັ່ງໃດເດ້ ເພິ່ນໃບ 20 ບາດ ແລ້ວມັນເທົ່າກັບເທົ່າໃດຈັ່ງຊີ້ນະ. ບ່າວຫຼັ່ງກໍລອງໃຊ້ເບິ່ງແຫຼະ ຍື່ນແບັງຮ້ອຍໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນທອນມາເປັນຫຼຽນ ໃຊ້ຫຼຽນບໍ່ເປັນແຕ່ກີ້ນະ <laughs> ໃຊ້ແລ້ວກໍບາດນີ້ກໍໃຊ້ແຕ່ໃບ ໃຊ້ແຕ່ແບັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງນະ. ແຕ່ວ່າຫຼຽນນະໃຊ້ບໍ່ເປັນ ຈັບຍັດໃສ່ກະເປົາບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງໄປແລ້ວ ແມ່ເຫັນ ແມ່ເຫັນແມ່ກໍວ່າ ເອົ້າ ຄືບໍ່ໃຊ້ຫຼຽນນີ້ວ່າຊັ້ນ. ບ່າວຫຼັ່ງກໍບອກແມ່ວ່າໃຊ້ບໍ່ເປັນທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍພໍດີຢູ່ໄປຢູ່ໄປ ເຮົາກໍເລີ່ມແບບວ່າໃຊ້ເປັນແລ້ວເດ້ທຸກຄົນ ໃຊ້ຫຼຽນແດ່ ໃຊ້ແບັງແດ່ ກໍຖືວ່າຄັ້ງແລກເລີຍແຫຼະ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍມາປະເທດໄທຈັກເທື່ອ ຕັ້ງແຕ່ມາເຮັດງານແລກໆ ເຮັດງານຢູ່ຮ້ານອາຫານທຸກຄົນແຕ່ກີ້ນະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ຄືປະເທດໄທເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບ່າວຫຼັ່ງຊິເກັບບັນຍາກາດໄປຝາກພີ່ຝາກນ້ອງທາງ ສປປ ລາວ ບ້ານເຮົາ ບາງເທື່ອພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຢາກເຫັນຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນນະ. ພຸ້ນ ໂອ້ຍ ທຸກຄົນເອີຍ ຄວາມສວຍງາມ ຄວາມອະລັງການງານສ້າງຖະໜົນຂອງປະເທດໄທນະຜົມ. ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ນີ້ ແບບວ່າເຮົາຊິໄປໃສຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນກໍຊິມີປ້າຍບອກນະພີ່ນ້ອງນະ. ເພິ່ນຊິມີປ້າຍບອກລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ.
ຕອນນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກາງຮົ່ມຢູ່ນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຝົນມັນລິນລິນຢູ່ ລົງເມັດປ່ອຍໆແບບນີ້ ກໍບໍ່ໄດ້ຕົກແຮງປານໃດດອກທຸກຄົນ. ນີ້ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ປ້າຍບອກ ເພິ່ນກໍຊິມີປ້າຍບອກເດ້ ຊອຍນັ້ນຊອຍນີ້ເດ້ທຸກຄົນເດ້. ໂອ້ ແນ່ ລົດເມພີ່ນ້ອງ ລົດເມ ໂອ້ ລົດເມຢູ່ໃນປະເທດໄທ ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີ ໂອ້ ຄັກໆໆ ລົດເມສາຍ 24 ລົດເມສາຍ 24 ນີ້ຮອດອະນຸສາວະລີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອະນຸສາວະລີ ອະນຸສາວະລີໄຊພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຮ້ອງວ່າອະນຸສາວະລີໄຊ. ບ່າວຫຼັ່ງເຄີຍນັ່ງໄປເທື່ອໜຶ່ງກັບບ່າວຕົ້ນ. ໂອ້ ບ່າວຫຼັ່ງກໍຄັ້ງແລກເນາະ ບໍ່ເຄີຍນັ່ງຈັກເທື່ອລົດເມ ຄັນວ່າໄປຜູ້ດຽວກໍຄືຊິແບບວ່າຫຼົງຕາຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະບໍ່ເຄີຍໄປ ບໍ່ເຄີຍນັ່ງຈັກເທື່ອ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນໃຕ້ທາງດ່ວນນະທຸກຄົນ ໃຕ້ທາງດ່ວນ. ໂອ້ ສວຍງາມບໍ່ເຈົ້າວ່າປະເທດໄທ ຄວາມອະລັງການງານສ້າງໂຄງສ້າງເພິ່ນ. ໂອ້ ສຽງຫຍັງບັດນີ້? ສຽງຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ເກີບກະຕິດອີກເດ້ທຸກຄົນ ບັດນີ້ປຽກ ຝົນຕົກແດ່ ປຽກແດ່. ຮະ ສຽງຫຍັງນີ້? ອ້າວ ອ້າວ ມີຮອດອຶ່ງ. ໂອ້ໂຫ ເອົ້າ ຮ້ອງຢູ່ໃສນີ້ຫະ? ໂອ້ ສຽງອຶ່ງເດ້ນີ້. ຖ້າທາງບ້ານບ່າວຫຼັ່ງນີ້ ຫ້ວຍ ຈັບຕົ້ມແລ້ວນີ້. ສຽງອຶ່ງທຸກຄົນ <laughs> ຝົນຕົກຈົນອັນອຶ່ງຮ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີ. ນີ້ຄັບທຸກຄົນ ນີ້ຄັບ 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 ປະເທດໄທເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ຍ ວິວສວຍ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າຝົນຕົກປ່ອຍໆນະພີ່ນ້ອງນະ ຝົນຕົກລິນໆ. ຄັນທາງບ້ານບ່າວຫຼັ່ງຊິຮ້ອງຝົນຕົກລິນເດ້ທຸກຄົນ. ຢູ່ໃນປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນເສົາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕົງກັບວັນທີ 10 ທຸກຄົນ ເປັນວັນເສົາຕົງກັບວັນທີ 10 ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ. ຮ້ານອາຫານເພິ່ນກໍຮ້ານບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ທາງໜ້າບ່າວຫຼັ່ງນີ້ ຮ້ານໂຕບ່າວຫຼັ່ງມາສົ່ງນ້ຳແຕ່ລະມື້ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຮ້ານໄຊພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ອັນນັ້ນຝັ່ງນັ້ນຊິເປັນທີ່ຈອດລົດຂອງເພິ່ນເດ້ທຸກຄົນເດ້ ບໍ່ແມ່ນແນວອື່ນເດ້ຫັ້ນ ທີ່ຈອດລົດເດ້ຫັ້ນ. ໂອ້ໂຫ ຄັກໆໆ ປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ຫາເບິ່ງຢູ່ໃສບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້ ນອກຈາກປະເທດໄທນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງລົດເພິ່ນນະ ໂອ້ຍ ລົດບ້ານເພິ່ນ ມີແຕ່ຍີ່ຫໍ້ແພງໆ ຍີ່ຫໍ້ດີໆ ທຸກຄົນ ລົດຢູ່ໃນປະເທດໄທ. ໂ ເນີ້ຍພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກລິນ ຝົນຕົກ ຝົນລົງເມັດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ນີ້? ເຫັນບໍ່? ຝົນລົງເມັດຢູ່. ຊິມີຄົນກັ້ງຄັນຈ້ອງຍ່າງຕາມຢູ່ເມື່ອກີ້ນີ້ ບ່າວຫຼັ່ງເຫັນນະ. ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ແນ່ ກະທາງໜ້າບ່າວຫຼັ່ງນີ້ແຫຼະ ດຽວບ່າວຫຼັ່ງຊິພາໄປເບິ່ງເຊເວັ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂ້າງໜ້າບ່າວຫຼັ່ງນີ້ຊິມີເຊເວັ່ນໜຶ່ງທີ່ວ່າໃຫຍ່ ໃຫຍ່ຄັກເລີຍແຫຼະ ເຊເວັ່ນ. ນີ້ເປັນຮ້ານນະຮະທຸກຄົນ ຮ້ານໄຊ ຮ້ານອາຫານ ຮ້ານເຂົ້າຕົ້ມແບບນີ້ນະທຸກຄົນນະ. ໂອ້ ຄັກໆ ປະເທດໄທອະ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ອັນນີ້ແບບວ່າມາກາງຄືນເດ້ນີ້ ປົກກະຕິບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ຄ່ອຍມາເດ້ກາງຄືນ. ອັນນີ້ຖືວ່າມີໂອກາດແລ້ວ ບ່າວຫຼັ່ງມາກາງຄືນ ມາເຫັນ ໂອ້ ຄວາມສະຫວ່າງ ຄວາມອະລັງການ ແລ້ວກໍໄຟ ໄຟນີ້ຄືອັນດັບແລກເລີຍຂອງປະເທດໄທນີ້ ອັນດັບແລກຄືໄຟທຸກຄົນ. ໂອ້ ນີ້ ຈຸດເດັ່ນກໍຄືເຊເວັ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຫັນບໍ່ນີ້ທຸກຄົນ ເຊເວັ່ນ ໄຟ ໄຟ ປາດໂທ້ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ໄຟສະຫວ່າງອີ່ຫຼີ. ພຸ້ນ ເດີ່ນຈອດລົດເດ້ນີ້ ບ່ອນຈອດລົດຂອງປະເທດໄທ. ທາງໜ້າບ່າວຫຼັ່ງນີ້ຊິເປັນເຊເວັ່ນນະທຸກຄົນ. ເຊເວັ່ນ ເຊເວັ່ນນີ້ຊິແບບວ່າມີສັນຍະລັກຂອງເພິ່ນເດ້ ເລກ 7 ຢູ່ທາງກາງເລີຍເດ້ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ຮ້ອງວ່າເຊເວັ່ນ. ປາດໂທ້ ໂອ້ ເຊເວັ່ນປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທີ່ຈອດລົດບ້ານເພິ່ນ ຄັກອີ່ຫຼີ ອະລັງການງານສ້າງຄັກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ປາດໂທ້ ພຸ້ນ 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 ມີສຽງອຶ່ງຮ້ອງພ້ອມພີ່ນ້ອງ. <laughs> ອັນນີ້ຊິເປັນແບບວ່າປ້າຍເລືອກຕັ້ງບໍ່ນີ້ ບ່າວຫຼັ່ງກໍບໍ່ຮູ້ຈັກຄືກັນທຸກຄົນ. ບ້ານບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ມີ ມີຢູ່ບໍ່ແບບນີ້ ກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ ຕັ້ງແຕ່ເກີດມາແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ ທຸກຄົນກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ. ໃນນີ້ກໍຊິມີແບບວ່າເຊເວັ່ນແດ່ ແລ້ວກໍຮ້ານຕັດຜົມແດ່ ທຸກຄົນຈະເບິ່ງເດີ່ນ ຫຼືວ່າທີ່ຈອດລົດຂອງປະເທດໄທນະຮະທຸກຄົນ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ອໍ ໄຟສະຫວ່າງ ກ້ອງບ່າວຫຼັ່ງຈົນເຫຼື້ອມມາບໆພຸ້ນແຫຼະ ໄຟຢູ່ໃນປະເທດໄທນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ປາດໂທ້ ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ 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 ປະເທດໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະເບິ່ງແດ່ພຸ້ນ. ຝົນຕົກເດ້ທຸກຄົນນີ້ ຝົນຕົກ ຝົນລົງເມັດຢູ່ເດ້ທຸກຄົນນີ້ ນີ້ ໄຟເຫຼື້ອມເດ້ນີ້ ອັນກ້ອງບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດທຸກຄົນ ກໍເລີຍແບບວ່າມົວໆໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ອະລັງການງານສ້າງບໍ່ພີ່ນ້ອງ ປະເທດໄທນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ຈະເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງຊ່ອຍບ່າວຫຼັ່ງແດ່ທຸກຄົນ. ປາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິຈົບແຕ່ພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວຫຼັ່ງແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ໜຸ່ມລາວຄົນນີ້ແດ່ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ ສະຫວັດດີຄັບ.